ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงชะตาของชาวราศีเมษ มีนางแอบไม่ชอบคุณ ทำไมไม่ให้รวย ไปทำอะไรให้หรืออย่างไร สิ่งต่างๆมันคือความอิด อิดคืออิจฉาตาร้อน ไม่ให้ท่านรวย ทุกสิ่งทุกอย่างมันแอบมองอยู่ แอบมองเงินทองแอบมองบารมีวาสนา สิ่งต่างๆที่เข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาคุณเขาไม่ชอบ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งราชสีห์ ราชสีห์มานอนซบตัก อำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด โชคชะตาเตรียมตัวเฮลั่นบ้าน ท่านมีโชคลาภท่านมีเงินทองท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อม แต่ว่าอะไรบางอย่างก็ขัด ไม่ท่านรวย ครับท่านจะติดขัดกับปัญหาต่างๆโดนปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตา เจอปัญหาต่างๆเข้ามาต้องทำให้ท่านกล้าได้กล้าเสียต้องเก่งกว่าเดิมต้องมีความสามารถกว่าเดิมต้องรวยกว่าเดิม นะครับ ต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมไม่งั้นสู้ไม่ได้ ด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีดปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายแปลว่าอะไรครับแปลว่าท่านมีแผลเยอะ นะคุณมีแผลเยอะ คุณโดนมาเยอะคุณเจ็บมาเยอะ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ในโชคชะตา การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะครับตกตำแหน่งบุญสามเหรียญ อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ชะตาชีวิตพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาท่านตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจิตใจตกตำแหน่งความแช่มชื่น จิตใจแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย โดนบีบบังคับในโชคชะตา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาโดนบีบบังคับแต่ให้ทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นแล้วท่านก็ต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง อย่าขอความช่วยเหลือใคร ขอไปก็ไม่เกิดประโยชน์ เพราะว่าโดนขัดขวาง นะครับขัดขวางยังไงนางแอบไม่ชอบคุณในสิ่งที่ไม่ชอบก็คือโดนใส่ร้าย ถ้าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือทำให้คนอื่นไม่ชอบเห็นหน้าแล้วรู้สึกรังเกียจ เห็นหน้าแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะให้เงินคุณไม่อยากให้คุณรวย ไม่อยากให้คุณประสบความสำเร็จ ไม่อยากให้อะไรทั้งนั้นเลย ดวงชะตาของชาวราศีเมษตกตำแหน่งนอนไม่หลับ กระวนกระวายกระสับกระส่ายท่านต้องสู้ครับ ท่านไม่มีสิทธิ์เลือก ท่านต้องสู้อย่างเดียว สู้กับอะไร สู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น ครับผม ถวายน้ำมันตะเกียงจุดตะเกียงทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ปัญหาต่างๆตกตำแหน่งยาจก ก็คือโอกาสเข้ามาแต่เขาไม่ให้รวย การเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่งตัวท่าน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะครับผมตกตำแหน่ง The Lover นะครับผมไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสนะครับสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นกน้อยนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมา ตกตำแหน่งที่ดี รับทรัพย์รวยโชค การที่ท่านเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกอึดอัดอดทนอดกลั้นมามาก ครับสิ่งเหล่านั้นทำให้ท่านรู้สึกว่าข้าพเจ้าต้องทำอะไรบางอย่าง ต้องรีบรวยเดี๋ยวนี้ปังเดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ นะผมพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์รับทรัพย์รวยโชค จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดครับ มันเกิดความคล่องตัวในโชคชะตาเมื่อถึงเวลา ท่านจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามา รวยขึ้นปังขึ้นประสบความสำเร็จขึ้น ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน ดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่าดวงเศรษฐีเงินล้าน ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าท่านต้องอดทนอดกลั้นสู้กับมันไปเรื่อยๆไม่มีสิทธิ์เลือกท่านต้องสู้ต่อไป ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ ในเท้าเหยียบเงิน ปัญหาต่างๆเข้ามาอึดอัดต้องอดทนอดกลั้นต้องสู้ นะครับสู้สุดกำลัง ใครบางคนเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบคบไม่ได้ นะครับอย่าไปคบ การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดับดมูลเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค ท่านจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีนะครับกฎบ้านกฎเมืองมีกฎสวรรค์มีกฎนรกมีทำตามแบบแผนตุลาการ ดวงแบบนี้ดวงไม่ธรรมดา ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาท่านจะเป็นเศรษฐี ทางทิศตะวันออกมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาให้สังเกตหยิบรางวัลเลขท้ายรางวัลที่1โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาหรือเปล่าให้สังเกตให้ดีนะครับ การที่ท่านเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชะตาชีวิตตกตำแหน่งไฮพีเทส ครับเป็นผู้มีบุญวาสนามาเกิด จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์พลิกผันพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดตกตำแหน่งเอมโลก ครับผมเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะครับดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาจะร่ำรวยรับทรัพย์ พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด นะครับชะตาชีวิตจะร่ำรวย นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านชาวราศีเมษ นะครับมีนางแอบไม่ชอบคุณอยู่ก็ต้องจัดแจงทำตัวให้เป็นนะครับขอให้ท่านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองครับรวยรวยๆต่อแต่นี้ไปสวัสดีครับ